จุดอะไรไม่จุดเลยแกเอ้ย เองเอาแค่เองนี่เหรอ
เดี๋ยวเขา
ดอกไม้น่ะ
นี่ออกมาคนแรก
ดอกไม้อยู่ในถัง
ตั้งชื่อไม่ใกล้ชื่อแม่เลย แต่ไอ้มันยังใกล้ชื่อเมือง ตั้งแต่มากลับธาตุอะ มีครั้งนี้แหละฝนตก ไม่เคยฝนตกที
เนี่ย
ไทยนี่เคยมีที่ไหน
แม่ก็เรียกหาฝน
ดีนะหวานฝนไม่ตกเลยพี่ เอ้ย ต้อง
อืม
เหลือห้าซี่เอาไว้ แค่ผมก็ฟันมดปากเลยเดียว ไม่ใช่เรา เดี๋ยวไม่เคย ผมบอกมดปากก็ 40 เลย ใช่ไหม มดปาก
ดีเลยนะ
เดี๋ยวพอแค่
แม่กินหมากไง ฟัน
ฉันก็เหลือสามซี่ ดีกว่าฉันอีก
ตอนนั้นมันแกเยอะ ทำ
ขายแต่ว่าซี่ เพราะฟันแกตอนที่อ้าปากเห็นฟันอยู่เลยก็
แกนี่เขาดัดตัวนี่หลังหมด
มีคนได้
นี่ทายาหม่องมาพร้อมนี่ อันนี้มึงให้กูเก็บครับ อันนี้กูติดมาจากบ้าน แต่พกมาจากบ้านไปอย่าลืม พกทายาหม่องมาพร้อมนะครับ นิมนต์ นั่ง
Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ไอ้ชายมันจะได้เงินหมื่นอีกแล้ว ไอ้ชายวันที่ 29 มันเป็นวันที่ 30 แต่เป็นวันที่ 29 เลย มันคนจนเลย ของแค่นี้ก็ 20,000 เลย เอาไป
ขายหมดทุกวันนะ
ขอบคุณมากครับ
Aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati, chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati, chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ.
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธานัง
เมธานัง
อาสวัคยหัง
อาสวะหัง
โหตุ ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
สุทินัง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวัคยหัง
อาสวะ
โหตุ
โหตุ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
สุทินัง
สุทินัง
วัตเมธานัง ตติยทานัง
ตติยทานัง
อาสวัคยหัง
อาสวะหัง
นิพพานังโหตุ
นิพพานังโหตุ
ขอ ขอบคุณ เรากลับมา เตรียมกรวดน้ำ เตรียมกรวดน้ำ จับต่อกันไป นี่ว่า
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ ปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
ติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี
ทีฆา
ยุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจา
ยิโน
จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะยัญจะโข ทักขิณา
ทินนา สัง
ฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะ สะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม ลาลา พะลัญจะ ภิกขุ
นะมะโน
ปะเทนัง ตุมเห
หิ ปุญญัง
ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง
รักขันตุ สัพพะเทวะตา
สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวัน
ตุเต
ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ
สัพพะเทวะตา
สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุเต
ภะวะตุ สัพ
พะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุเต
พร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสา
เอาพี่น้อยอย่ามาตอนไหน
ตี 5 ตี 5
อันนี้ไว้
เอาอย่างสากันดี
แม่ที่ยังเหลือฝันอยู่5 ทีนี่ไม่ธรรมดา
อะไรนะ
คนตั้ง93 ปีเลยไหนชาย ชายบอกให้หาเลยบอกมีพันห้า
ลืมเก็บไว้ <laughs> ด่วนนะ
มันมีพันห้าปี
คนเล่นมดคืนเนี่ยสงสัยดิ
ไม่ใช่คิดถึงแม่นี่ชวนเล่น
นั่นเหรอวะ
เชียร์เล่นเชียร์ใส่กันดู
ลายรถมันเลย
ยังขาวดี
เอายังดีไปหมดเลยหมดไข่หมด
ไม่ไข่เลย
มีเท่านี้บางคน
เอาเท่านี้ยังมากแล้วนี่ ไอ้ ตะเบี้ยวน่ะแทบไม่เหลือเลยเพราะว่ากระดูกแกเป็นมะเร็งกระดูกตะเบี้ยวที่ใช้ก่อสร้าง ใส่ไปเต็มขวดหมดกันหาชายมา
ถ้าลูกหลานทำบุญดีก็ดีสั่งสดก็ดี นี่ นี่สักหน่อยจะขโมยกระดูกมันใหญ่ตุ้มไปลอยทะเลหรอก เอาจริงๆหมดผมหมดรุ่นเจ้าของแล้วใครจะมาทำขนาดพวกมันอยู่มันยังไม่มาไหวเลย
ก็จะลอยอังคารมัน
เออใช่หมดรุ่นเราแล้วรุ่นหลานเขาไง
ไว้ค่อยเก็บ
เนี่ยผมเนี่ยเข้าไปลอย ไถ่กระดูกไปแล้วไปเอาของคืนมาไม่จะครบ วิ่งไปขอคืนก็
อันนี้ความคิดของเจ้าของนะ
แถวบ้านหนู
แต่ไม่กระทั่งของเจ้าของเนี่ย
แถวบ้าน
ยังจะเอาไปหมด
ใครเก็บอะไรได้ก็เอา
จริงๆถามจริงก็แต่การลอยอังคารคือมันเป็นของศาสนา
คิดง่ายๆฝังดินเลยก็ได้ คืนสู่ธรรมชาติ
เนี่ยแม่จะมีกำแพงอยู่นี่
ไม่เป็นไรตัวกำแพง
เจ้าคณะอำเภอไถกำแพงทิ้ง
เนี่ยมา
เอาพอกำแพงพังก็ต้องเอามาทำใหม่
วิดีโอชาติต่างสัตว์
ลอยอังคารดี
ก็วิดีโอยัง
คืนธรรมชาติกันไหนมาจากน้ำลมไฟ
ถ่ายภาพไม่
แค่นั้นเองคือธรรมชาติ
ฝังอยู่
มันชอบถ่ายวิดีโออย่างเดียวโทรศัพท์กูนี่
ทำไมแม่ถึงหัวเขาไม่ถ่ายรูปก็ถึงเหมือนกันเหตุผล
เออถ่ายรูปไปติด
หมดรุ่นโยมถ่ายดูวิดีโอ หมดรุ่นนี้นะลูกหลานเจ้าของนะ ถ้าทำแค่คิดแค่คิดคิดไม่ถึงปุ๊บ
มันคิดแป๊บเดียวเลย
ลอยอังคารอะไรเป็นแป๊บชอบกันลอยอังคาร
นี่แม่น้ำโขง
คิดแป๊บอนุมัติ
น้ำโขงอะไร
ตังเนี่ยเราเก็บเอาได้ไหม ไปใส่ขวัญหง
จะได้ จะว่าอะไร
เนี่ย
ตังนี้ตังไม่ดำเนี่ย ไอ้สาย
ก็เงิน
เอาตังค์เพิ่งเอามาใส่
ได้เลยเนี่ยเก็บได้เลย
ตัง
ตังค์เพิ่งเอามาใส่ตอนกับธาตุนี่เนาะ
หาฝันเนี่ยตังเนี่ยความหมายก็คืออาการ32ของคนนั่นแหละ
เงินเนี่ยมาใส่ตอน
ในพันห้าปี
ตอนกับธาตุเฉย
ในพันห้าปีอยู่ไหน
โอ้ ใครไอ้นั่น เขาจะให้ใครแล้วก็ไอ้นั่น
หัวต้องไปตั้งหัว
บอกทำประกัน ท่านจะทำทำไม
ฉันว่าจะเอาไว้เลย
หากันเองด้วย
ฉันว่าจะเอาไว้เลย นั่น
เขาจะ
มันรู้มี 50 แล้วมัน
จะไม่ได้ ขนาดว่าทำประกันทำไม
ไหนฟันไหนดูได้ไงฟัน
ของเก่าล้วนอยู่บนบ้านนะ ของเก่า
ทำไงก็คือ
ของเก่าที่แกหัก
เผาเลย
ของเก่าที่แกหักให้ไปอยู่บนบ้านนะ เอาเถอะ เอาฟันกูไปวะ ฟันแกหัก อยู่ในทิ้งบ้าน
เนี่ยหลวงตามหาบัว
เหมือนเวลาเขาหา
พี่น้องมาขอไว้
หน้าตาฟันเป็นไงวะ
มันไม่จะเผาเลย
ฟันเหมือนไง ฟันกัน
ขาวๆ เนาะ
ขาวๆ นี่
ไปใส่กระเป๋า
แต่เดี๋ยวนี้หลวงปู่ดู่ยังไม่เผา หลวงปู่สวงยังไม่เผา
โอ้ย จะเผาได้ไง ผู้ทรงอธิษฐาน
อยู่นี่
โอ้ เพิ่งอธิษฐานไว้
อยู่นี่
กี่หมื่นปีอะ กี่ปี
วัดท่านไม่ธรรมดา
ต้องอยู่ในนี้
โอ้
ไม่ธรรมดา
เนาะ
ลอง
หาเถอะ
ลองมาปฏิบัติจริงๆ
ทำได้ ทำไม่ได้นี่
เทวดาเดินดินเนาะ
ฉันว่าจะแยกเลยด่วนด่า
นี่ก็โผล่เลย
ว่าจะแยกให้เลยด่วน
อย่าง
ตาก็ไม่ดีเลย
เขาก็ไม่เห็น
ได้ละ เอ้า
หลวงปู่
นี่ฟัน
เพราะว่าจะมีฟันที่เลี่ยมทองเลย
กี่อัน
20,000 ปี
ใช่
ใช่นะ ฟันนั่นนะ
ก็รู้แล้วว่าฟัน
เป็นยังไงดูดิ ดูก่อน
เอ้า
ไหนฟันนะ
เจอละ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
นี่ฝันก็สมาบัติ ไม่ได้
นี่ นี่
ฐานนะ
เอ้า
เพียงแต่มองไม่เห็น
อ๋อ ฟันเล็กๆ เนาะ
อย่างนี้ อย่างนี้
เป็นนี่
ใส่กระเป๋าตังค์
เอาไปเลี่ยมนะ ไปให้ตาส่งเนี่ยเลี่ยม
ถ่ายรูปหน่อยสักหน่อย
ขวานคอ
ตอนเหลือห้าซี่
เอาสังให้ผมเนี่ย
ได้ละกี่ซี่ละ
สาม ดีกว่าฉันนี่หน่อย ฉันเหลือสามซี่
เนี่ยแค่ผมก็ไม่เหลือ ตั้ง
หลวงพ่อคูณบอกว่าไงรู้ไหม เคยเข้าไปถาม แกขว้างทิ้งพวก เอารูปนักษัตรทั้งหลายเนี่ย รูปเสือ เขี้ยวเสือ แกะสลักรูปเสือ มาถึงแกให้แกจารให้ แกจารเสร็จก็แกขว้างออกเลย รูปพ่อรูปแม่
ตาดีเสมอ เห็นมับ
ไปเอาอะไร
มับ
กระดูก
เอาสัปเหร่อเขารู้เนาะ รู้เรื่องอะไร รู้ฟันคือฟันแบบไหน
เต็ม
แม่
เหลืออีกกี่สอง
ตะคริวกินลุกไม่ได้เลย สองขาเลย
อ้าว เก็บส่วนใส่กู
เอาแม่งเก็บ เก็บแม่ แม่ง
แข้งขา ขา เอาแขน
คิดว่ามาเป็น
แขน
เกี่ยวกับ
แขนเอามา
แขนนี่ต้องเยอะ
เยอะ มันต้องเอาเยอะมาก
ต้องเยอะมาก
เอาบน
ขา
ขา
น้ำท่วมวัดที่แกไปพัก
ไปเอาบาตร
ก็แกเชียงใหม่ เขาบอกน้ำท่วมไปช่วยเพิ่น รู้ว่าแกต้องส่งของไปช่วย
ไอ้นี่ตัวไหนนี่ สายตัวไหน อันนี้ตัวไหนอาจารย์
ขา
ขาเนี่ยเป็น
จับกระดูก จับกระดูก อ๋อ เป็นแบบนี้
เขาลำบากกว่าเรา
นี่ตัวไหน
เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็น
เหมือนไม่เคยเห็น
วัดนั้นพระมาก พระเณรมาก
ใช่ ไม่ได้ขึ้นถึงขั้นตอนนี้เลย
เออ ดู
เดี๋ยวจะเก็บไว้ให้พี่ประแดงสักอัน
กำมือเดียว กลับมาปุ๊บ
ให้แม่สัก ไม่ต้อง เดี๋ยวเนี่ย พี่จะเอาไปไว้ให้ พี่จะเอาไป เดี๋ยวเอาไปที่ เอาไปไว้ให้แม่ด้วย เพราะแม่ก็ไม่ได้มา
นี่เราฟังข่าวนี่
มัน
อันนี้มันฟันอะไร ฟันกรามเลย
ฟันกราม ฟันนั่นแหละ
อันนี้ฟันกรามเลยเนาะ
ข้างบนนั่นแหละ
ต้นน้ำท่วมนี่ เจ๊ผมก็ถวาย
ไม่แหลมเลย
แหลมได้แค่
เพียงแต่ว่าเราจะเอารถเก๋ง
เนี่ยใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปนี่
ไม่หรอก
พี่เอาเก็บไว้ให้
อ้าว ได้เวลาห่อ
รถที่เราผ่าน
อะไรห่อแล้ว
ใส่เลย ใส่ได้ยัง
ก็คือปกติแหละ
ครบ 32 ยัง
อะไร อะไร 32
เลย 32
32 คือครบยัง
แล้วที่เหลือก็เอาไป
32 กินยัง
ครบยัง
หมายบอก
ได้ครบยัง
ฮะ
เอาแค่นั้นก็แค่นั้น
พอแล้ว มันเยอะ
กระดูกมาขาสั่นแท้ๆ ก็กระดูกเนี่ย
ขายาว
นะ ของโยมแม่นี่ที่เยอะนะ
ครับ
เยอะไหม ห่อนี่ เอาที่เข้าแมวเลย เอาไปเลย
มันมากแล้วก็ดู
ยิ่งของ นี่คิดกันเลยนะ ของแม่ชีนกเล็กเนี่ย ถ้าแกได้สังขารเขาไว้ไม่ได้นะ ต้องลอยอย่างเดียว เพราะอะไร เราไม่ให้คนเหยียบคนย่ำเลย ถ้าไปก็น้ำเอาไปหมดเลย เอาไปก็น้ำไปเลย เพราะว่าถือว่าเป็นผู้มีศีล ไปเห็นอยู่ก็ร้อยเอ็ดเนี่ย จมอยู่กระดิ่งอย่างเงี้ย ก็บอกไม่มีตังค์ เอาไว้จะเอาขึ้นให้ ไม่ยากหรอกอะ พระก็พระเอาขึ้นมา เอา ถือครับ ถือสิ เอาไปจัด
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ไปจัดทำไม
อ่านอยู่เรื่อย ไม่รู้เรื่อง
เอาครับ
เอาลงอะไร เอาลงอะไร
เอาไปฝากเลย
เอาไปทำพิธี ถ้าหลายวะ
หนังสือผ่าแม่จะเจอ
มันเริ่มด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้ว่า 6
มันหลายอย่าง
ด้านนี้
แต่นี่
อันนี้ อันนี้
เลข 4 นี่
อันนั้นฝาโลง
สามไปแล้วนี่
7140
ฝาโลงใหญ่
แล้วแต่ตาใคร
เห็นตั้งนี่แหละ เห็นแต่วันแรกก็แหละ เห็นแต่วันแรกก็แหละ
ถามเยอะมาก คนถามเยอะมาก
นี่ 40 90 นี่ เก้าก็ได้
ถ้าแกจะให้ ถ้ารู้จริงๆ เดี๋ยวให้เขาไปบอกโยมเสยอีกทีนึง ตามกันไปบ้าน ไม่บ่อย ตามมาได้ก็บ้าน
ไปลงมา ลงไปข้างล่าง ไป